คือตวนแฮงเฮ็ดอีหยังนี่
เอาก็ เงินบ่พอเพิ่นให้ไปเปลี่ยนแบบซองก็
มันบ่แม่นแบบนี้บ่แม่นบ่
เอาก็
เราบอกว่าให้เอาไปเปลี่ยนไหมเอาแบบกล่องไปเปลี่ยนแบบซองบ่แม่นให้เจ้าแกะกล่องมาใส่อันนี้
เอา ก็ว่าแบบเปลี่ยนแบบซอง
มันคือปึกเนี่ยโอ้ยอยากอายเว้ยไปกลับบ้านเลยไม่จะอยากอายเว้ย มึงก็ได้หนังสือค่ะ
มาเอาแม่ ทีละกิโลนี้เนาะ
เออดี
เอ่อ กี่บาทครับเนี่ย
เอ่อสิบเจ็ดบาทครับ
สิบเจ็ดสิบเจ็ดที่รักมีเงินสดปะ
ไม่มีไม่ได้ถือมาเลย
อืม อ่าสแกนได้ปะครับ
เอ่อสแกนเจ๊ได้เยอะครับ สแกนเลยครับเนี่ย
โอ้แบตหมดที่รักแบตหมด
หมดกันนี่
อ้าว
อ่าแบตหมด
ตายละ
อ่า เดี๋ยวนั่งไปเงียบแป๊บนึงครับ อืม จะบาทก็ครับ
สิบเจ็ดบาทครับ
สิบเจ็ด เป็นลดลดได้ปะครับเพราะว่า ผมมีเงินอยู่เจ็ดบาท
เจ็ดบาทเอง ปกติเราขายสิบเจ็ดบาทถ้าขายรถมาเจ็ดบาทเนี่ยขาดทุนนะครับกระทั่งจะห่อเจ็ดบาทบ่
อ่า
เอาเป็นซองบ่
เป็นซอง
ครับ
เจ็ดบาท
ครับทางคุณเลย
โอ้ยเปลี่ยนได้ไหมครับ
ได้เยอะครับ
เนี่ยเขาบอกว่าที่รักขายดีนะ ครับผมเนี่ยนี่เรียบร้อยเจ็ดบาทได้แล้วที่รัก
แบบมือเลยป่ะครับ
ครับผมก็ เจ็ดบาทแล้วครับ
ครับผม
เจ็ดบาทไม่ต้องทอนนะครับ
ห้องเจ็ดบาท
ครับผม
งงเลยประเด็น
อุ้ยคือตวนแฮงเฮ็ดอีหยังนี่
เอาก็ เงินมาพ่อเพื่อนไปเปลี่ยนแบบซ่องก็
มันบ่แม่นแบบนี้บ่แม่นบ่
เอาก็
เราบอกว่าให้เอาไปเปลี่ยนไหมเอาแบบกล่องไปเปลี่ยนแบบซองบ่แม่นให้เจ้าแกะกล่องมาใส่อันนี้
เอา ก็ว่าแบบเปลี่ยนแบบซอง
อยากอายเว้ยไปกลับบ้านเลยไม่จะอยากอายเว้ย มึงก็ได้หนังสือค่ะ